เรอัลมาดริดเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ภาพลักษณ์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ชุดสีขาวสง่างามครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์นะครับ แต่ในหลาย ๆ ครั้งนะครับมาดริดก็เซ็นคว้าตัวเอาผู้เล่น ประเภทที่ทำให้แฟน ๆ เนี่ยเลิกคิวว่า พวกเขาไปเซ็นนักเตะเหล่านี้มาได้ยังไงนะครับ ในหลาย ๆ ครั้งมันก็มีเหตุผลมารองรับนะครับ เช่นในกรณีล่าสุดนะครับ กองหน้าวัย สามสิบสาม ปี โคเซหลุยมาโตซานมาติน หรือว่าโคเซลูนะครับ โคเซลูเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ชื่อเสียงหรือว่าดีกรีเนี่ยอาจจะทำให้แฟนๆเนี่ยมองว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับเรอัลมาดริดหรือเปล่านะครับ แต่ต้องบอกว่าถ้ามามองเส้นทางของโคเซลู รวมถึงฟอร์มการเล่นปัจจุบัน รวมถึงสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าสมเหตุสมผลไม่น้อยนะครับที่ฟลอเรนติโนเปเรสเนี่ยเปิดไฟเขียวให้ทีมงานไปคว้าตัวเอาโคเซลูมาร่วมทีมนะครับ โคเซลูเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับที่เคยผ่านประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว และต้องบอกว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จมากมายอะไรเวลาเล่นในอังกฤษนะครับ นักเตะเหล่านี้มาดริดเคยเซ็นมาร่วมทีมหลายรายแล้วนะครับ เช่นชูเลียงโฟแบร์นะครับโฟแบร์เนี่ยเรื่องของโฟแบร์กับมาดริดเนี่ยผมเคยเล่าไปแล้วลองไปหาคลิปดูได้นะครับยังมีอย่างลาซาน่าดิยาร่าที่ถึงกับไปใส่เบอร์สิบให้กับมาดริดเลยนะครับ มีกาเบรียลไอเซ่ มีเอมานูเอลอาเดบายอ มีโทมัสกราเบเซนหรือว่าโจนาธานวูเกตเหล่านี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาย้อนดูเรื่องราวของโคเซลูนิดหนึ่งนะครับ โคเซลูจริงๆแล้วเนี่ยเกิดที่สตุตการ์ดนะครับ พ่อแม่เขาเป็นชาวสเปน แต่ว่าไปเกิดในเยอรมัน ก่อนที่จะย้ายกลับมาที่สเปนนะครับตอนอายุประมาณ สี่ ขวบ แล้วก็อยู่ในแคว้นกาลิเซียนะครับ เริ่มต้นฟุตบอลอาชีพเนี่ยกับเซลตาบีโก้นะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ดีครับ ในปี สองพันเก้า เนี่ยนะครับบนวัย สิบเก้า ปีเนี่ยโคเซลูก็โดนเรอัลมาดริดเนี่ยคว้าตัวมาร่วมทีม แต่มาดริดก็ปล่อยให้กับเซลตาบีโก้ยืมตัวกลับไปเล่นนะครับ ก่อนที่เมื่อเขากลับมาที่มาดริดเนี่ยนะครับมาดริดก็แน่นอนครับ ส่วนใหญ่พวกดาวรุ่งเนี่ยก็จะเล่นในทีมกาสเตย่าหรือว่าเป็นทีมชุดเบทีมเยาวชนนะครับทีมสำรองนะครับของมาดริดไปก่อนนะครับ ในช่วงที่เขาเล่นให้กับทีมสำรองของมาดริดเนี่ยก็ได้ประสานงานกับอัลบาโรโมราตานะครับเล่นด้วยกันในทีมเรอัลมาดริดกาสติยานะครับผลงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับโคเซลูเนี่ยนะครับได้สัมผัสเกมชุดใหญ่ของเรอัลมาดริดเป็นครั้งแรกนะครับในนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะครับเขาลงมาเป็นสำรองแทนที่คาริมเบนเซม่านะครับในช่วงท้ายเกม แล้วก็สามารถทำประตูได้ด้วยนะครับเกมนั้นเนี่ยมาดริดถล่มเอาอัลเมเรียไป แปด ประตูต่อหนึ่งนะครับจากแอสซิสต์ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับประตูที่โคเซลูทำได้นะครับหลังจากนั้นครับในปี สองพันสิบสอง นะครับเมื่อรู้ว่าไม่ได้รับโอกาสแน่ๆหรือว่ามาดริดก็ไม่ได้ใช้งานนะครับมาดริดก็เลยปล่อยนะครับแบบขายไปเลยนะครับขายขาดไปให้กับฮอฟเฟนไฮม์นะครับตอนนั้นเองครับที่โคเซลูเริ่มที่จะได้สัมผัสเกมฟุตบอลระดับสูงอย่างเป็นทางการอย่างต่อเนื่องนะครับเขาไปเล่นอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับกับทั้งฮอฟเฟนไฮม์นะครับกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตรวมถึงฮันโนเวอร์ด้วยนะครับถือว่าเป็นช่วงที่เขาได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามนะครับสถิติการทำประตูของโคเซลูก็ไม่ได้ถือว่ายอดเยี่ยมหรือว่าน่าประทับใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับเขายิงไม่ถึงตัวเลขสองหลักเลยแม้แต่ฤดูกาลเดียวนะครับในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับมีเพียงแค่ปี สองพั พันสิบสาม สองพันสิบสี่ กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับที่ทำไป เก้า ประตูจาก ยี่สิบสี่ นัดนะครับกระทั่งในปี สองพันสิบห้า นะครับสโต๊กซิตี้ครับก็ไปคว้าเอาโคเซลูมาร่วมทีมนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้มีผลงานอะไรที่จับต้องได้สักเท่าไหร่นะครับมาร์คฮิวกุนซือของสโต๊กในตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างประทับใจให้กับทางโคเซลูเนี่ยลงสนามต่อเนื่องนะครับแต่ประตูที่เขาผลิตมาค่อนข้างน้อยนะครับสี่ลูกเท่านั้นเองนะครับที่โคเซลูทำได้ครับจากนั้นก็โดนปล่อยยืมไปให้กับเดปอร์ติโบรากอรุญญาครับและเมื่อเขากลับมาจากลากอรุญญาสโต๊กก็ขายไปให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบถาวรนะครับในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ครับโคเซลูเนี่ยเล่นอยู่กับนิวคาสเซิลนะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คอยู่ สอง ฤดูกาลนะครับแต่ว่าก็มีผลงานที่เรียกว่าไม่น่าประทับใจเอาเลยนะครับสองฤดูกาลเนี่ยยิงรวมในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ หก ประตูเท่านั้นเองนะครับจาก สี่สิบหก นัดครับตอนนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลเองก็กระเสือกกระสนนะครับเกมรุกค่อนข้างฝืดเคืองครับโคเซลูเป็นตัวจริงแต่ว่าก็ทำประตูให้กับทีมได้อย่างไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับดูเหมือนว่าอนาคตของกองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปีในตอนนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะสูงไปได้มากกว่านี้แล้วไม่น่าจะไต่เต้ากลับไปสู่ระดับท็อปได้ไปมากกว่านี้แล้วนะครับแต่ทว่าครับคนเราเมื่อโอกาสมาถึงและประสบการณ์ฝีเท้านะครับความมั่นใจทุกอย่างมันมาลงตัวกันนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับโคเซลูเช่นเดียวกันครับในปี สองพันสิบเก้า ครับโคเซลูได้ย้ายกลับไปเล่นในสเปนอีกครั้งครับแบบเป็นการถาวรนะครับย้ายไปเล่นกับอาราเบสนะครับที่อาราเบสนี่เองครับที่โคเซลูเริ่มสร้างผลงานได้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะครับเป็นครั้งแรกนะครับในการเล่นฟุตบอลอาชีพในลีกสูงสุดนะครับที่เขาสามารถทำประตูได้แตะเลขสองหลักนะครับโคเซลูทำประตูไปได้ สิบเอ็ด ประตู สอง ฤดูกาลติดต่อกันนะครับก่อนที่จะมาพีคนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับทำได้ถึง สิบสี่ ประตูจาก สามสิบเจ็ด นัดให้กับอาราเบสนะครับและผลงานแบบนี้เองครับทำให้เอสปันยอลนะครับคว้าตัวเขามาร่วมทีมในฤดูกาลที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม หากว่าการเล่นกับอาราเบสเนี่ยเขาพีคแล้วครับมาเล่นกับเอสปันยอลเนี่ยพีคกว่าครับโคเซลูมีสถิติการทำประตูเฉลี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะสองนัดต่อหนึ่งประตูเลยนะครับสามสิบสาม นัดในลาลีกาที่ลงเล่นให้กับเอสปันยอลโคเซลูทำไปถึง สิบหก ประตูนะครับและผลงานนี้เองครับทำให้เขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับเขาลงมาเป็นตัวสำรองนะครับในเกมเจอกับนอร์เวย์นะครับในฟุตบอลรอบคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับและทำคนเดียว สอง ประตูนะครับในฐานะตัวสำรองครับให้ทีมเอาชนะนอร์เวย์ไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับก่อนที่ผลงานล่าสุดของเขานะครับนั่นก็คือการลงเล่นเจอกับอิตาลีนะครับในรอบรองชนะเลิศของเนชั่นส์ลีกนะครับและเป็นคนทำประตูชัยให้กับสเปน เอาชนะอิตาลีไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับผลงานของโคเซลูในช่วง สอง สาม สี่ ฤดูกาลหลังสุดมันน่าประทับใจมากๆรวมถึงการมีดีกรีติดทีมชาติสเปนแล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้ชื่อเสียงแล้วก็เรียกว่าบารมีของโคเซลูเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับบนวัย สามสิบสาม ปีแล้วแต่ที่ช็อกไปมากกว่านั้นนั่นก็คือการที่มาดริดคว้าตัวเขาไปร่วมทีมนะครับต้องบอกว่า เป็นการกลับไปสู่ซานติอาโกเบนาเบวอีกครั้งนะครับหลังจากที่เขาอำลาสโมสรแห่งนี้มาเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับการได้กลับไปอยู่กับทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุโรปอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหมือนกับการ comeback สู่จุดสูงสุดในอาชีพการเล่นฟุตบอลของโคเซลูนะครับถ้าถามว่ามีเหตุผลอะไรบ้างอย่างที่บอกนะครับมาดริดเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนะครับฟลอเรนติโนเปเรสประกาศหลังจากที่คว้าตัวโคเซลูมาแล้วนะครับว่านี่จะเป็นการเซ็นสัญญาคนสุดท้ายของเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้นะครับการเซ็นสัญญานักเตะของมาดริดในซัมเมอร์นี้ถ้าใช้เงินแบบจริงๆจังๆเนี่ยก็มีเพียงแค่จูดเบลลิงแฮมคนเดียวนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับกว่าร้อยล้านยูโรนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นการยืมตัวนะครับหรือไม่ก็หมดสัญญายืมตัวจากสโมสรอื่นเช่นบราฮิมดีอาร์สใช่ไหมครับหมดสัญญายืมตัวจากเอซีมิลานแล้วก็มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับและการคว้าตัวโคเซลูเข้ามาก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเนื่องจากว่าในซัมเมอร์นี้นะครับมาดริดต้องเสียผู้เล่นในแนวรุกไปถึงสี่รายด้วยกันคนแรกคาริมเบนเซม่าครับไม่พูดถึงไม่ได้เดอะแบกของทีมมาตลอดหลายปีหลังนะครับมาโกอาเซนซิโอมาริอาโน ดีอาร์สรวมถึงเอแดนอาซาสองคนหลังเนี่ยอาจจะถือว่าเป็น fringe player อาจจะลงเล่นบางแทบจะไม่ค่อยได้ลงเล่นนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นนักเตะระดับ senior ที่มีประสบการณ์ดังนั้นการที่มาดริดขาดแนวรุกตัวชุดใหญ่ไปถึงสี่คนเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเสริมนะครับและการคว้าตัวโคเซลูเข้ามาตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับหนึ่งเป็นการยืมในราคาเพียงแค่ ห้าแสน ยูโรเท่านั้นเองนะครับและเขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์รวมถึงผลงานในช่วง สามสี่ ปีสุดท้ายของเขาถือว่าพัฒนาขึ้นมามากอย่าไปมองนะครับว่าโคเซลูอายุ สามสิบสาม เขาเป็นผู้เล่นที่ยังร่างกายดีนะครับรูปร่างสูงนะครับแข็งแรงนะครับอาจจะไม่ได้เร็วปรู๊ดปราดแต่ว่ามีการเคลื่อนที่ที่ดีนะครับและที่สำคัญโคเซลูยังไม่เคยได้เล่นกับทีมที่สามารถมีคนที่เปิดป้อนให้เขาได้อย่างต่อเนื่องและมีโอกาสมากมายแต่ในแต่ละนัดมาก่อนนะครับเขาเล่นให้ทีมอย่างอาราเบส เอสปันยอนฮอฟเฟนไฮม์ สโต๊ก นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับทีนี้ลองนึกภาพว่าถ้าเขามาอยู่กับเรอัลมาดริดไม่แน่นะครับเราอาจจะเห็นโคเซลูทำผลงานได้ดีชนิดที่ว่าแตะตัวเลขสองหลักเป็นปีที่สี่ติดต่อกันก็ได้ในลาลีกานะครับอย่าลืมนะครับว่าคุณมีวินิซิอุสจูเนียร์นะครับคุณมีโรดิโก้คุณมีลูก้าโมดริชนะครับคุณมีจูดเบลลิงแฮมนะครับคุณมีเฟเดบาเวเดคอยสนับสนุนนะครับแบ็กอย่างดานี่กาบาคาวนะครับหรืออาจจะเป็นเอดูโดกามาวินกาพวกนี้สามารถเปิดบอลให้คุณได้นะครับไม่แน่ครับการคว้าตัวเอาโคเซลูเข้ามาแบบนี้อาจจะเป็นการทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมของเรอัลมาดริดก็เป็นไปได้นะครับและที่สำคัญที่ทำให้แฟนมาดริดมองว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากนั่นก็คือการที่โคเซลูจะได้หยุดยิงเรอัลมาดริดสักที สถิติที่น่าสนใจหนึ่งอย่างนะครับ โคเซลูเนี่ยลงเจอกับเรอัลมาดริดมาแล้วทั้งหมด สิบ นัด เขาสามารถทำประตูเรอัลมาดริดได้ถึง แปด ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์เลยนะครับ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทำแสบใส่มาดริดได้บ่อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับผมมองว่าดีลนี้ถือว่าเป็นดีลที่ Win-Win นะครับ โคเซลูบนวัย สามสิบสาม ปีได้กลับมาเล่นฟุตบอลในระดับสูง ได้เล่นกับทีมที่สามารถลุ้นแชมป์ไม่เพียงแค่ลาลีกา แต่แชมป์ยุโรปด้วยในตัวนะครับ ขณะที่มาดริดก็ได้กองหน้าที่มีฝีเท้ามีประสบการณ์ และพอจะฝากความหวังเอาไว้ได้บ้างในช่วงสถานการณ์ที่ไม่มีคาริมเบนเซม่าและในช่วงที่ไม่ได้มีงบประมาณมากพอในการทุ่มซื้อนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนหรือจะเอาคิลิยันเอ็มบัปเป้มาในฤดูกาลนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับต้องถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ Win-Win ทีเดียวนะครับกับการที่มาดริดไปคว้าตัวเอาโคเซ่หลุยมาโตซานมาตินโคเซลูมาร่วมทีมนะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าดีลนี้เป็นดีลที่ Win-Win สำหรับทั้งสองฝ่ายหรือไม่อย่างไร ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel Sunday Club ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ